สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พาทำ เอ่อน้ำหมัก กากถั่วเหลือง น้องดวงรัตน์ให้มา น้องดวงรัตน์ที่น่ารัก คือน้องดวงรัตน์เขาไม่ได้ประจำอยู่ร้านอ่าน้ำเต้าหู้แล้วไง ก็เลยไม่ค่อยได้ พอดีอาเฮียเข้าไปตลาด อายาราไปเจอน้องดวงรัตน์พอดี เขาก็ให้กากถั่วเหลืองมา ใครสนใจก็ไปตลาดอายารานะจ๊ะ ไปอุดหนุนน้ำเต้าหงเต้าหู้ อร่อยอร่อย นิสัยดีนะน้องดวงรัตน์เนี่ยน่ารัก เนี่ยน้ำ กากเต้าหู้เนี่ยมันจะมีไนโตรเจนสูง เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปบำรุงต้นไม้พืชใบมันจะเขียวรากมันจะแข็งแรงนะจ๊ะ เมื่อก่อนเราจะได้มาบ่อยมาก แล้วเราก็เอาไปหมักใส่ถังใหญ่เลย คือใช้ไปใช้มาหมดแล้วไม่มีอะไรมาเติม <laughs> อันนี้ได้มาก็จะมาทำให้หลายๆคนที่มีน้อย เออแบบมีน้อยแล้วทำเป็นหมักใส่อย่างเงี้ย กระป๋องเล็กๆ เอาไว้ทำ ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเราไม่ได้ทำ เราจะเทใส่ ถังหมักเศษอาหารก็ได้ หรือจะเทใส่กระมังหมักไปกับพวกน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ได้หมดเลย เนี่ยทำไม่ยาก เดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่ง ว่าจะใส่ ว่าจะใส่ขาตั้งเดี๋ยวก่อน นี่นะ เราไม่มีสูตรตายตัว เราเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีสูตรตายตัว เนี่ย ใครมีน้อยก็ใส่ทำ ใครมีสวนเล็กๆ สวน พื้นที่น้อยๆก็ทำใส่นะ ใส่สามช้อน สี่ช้อนก็ได้แล้วแต่ ห้าช้อนก็ได้ มันก็จะ เป็นไนโตรเจนละ วิตามินเพียบ กากถั่วเหลือง ใส่น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายนี่ก็เป็นอาหารจุลินทรีย์อยู่แล้ว ใส่ไปเลย สองช้อน นะจ๊ะ แล้วไร นี่เลย ตัวที่จะทำไปเพิ่มจุลินทรีย์ ให้กับ เนี่ย พวกนี้เขาจะไปดึง ดึงธาตุอาหารออก น้ำตาลทรายกับจุลินทรีย์เขาจะไปดึงธาตุอาหารออกมาทั้งหมด มีธาตุอาหารอะไรในนี้ วิตามินวิตามินก็ดึงออกมาหมดเลย เติมไปหน่อยนึง ครึ่งขวดก็ได้ นมเปรี้ยว ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่สะดวก เอาไม้คนไปไหน แล้วคนคนหมักไว้สามวันได้ ถ้าใครไม่อยากหมักก็นี่เทใส่ผสมน้ำ ผสมน้ำลงไปแล้วตักรดราดได้เลยเหมือนกัน แต่ถ้าจะหมักเนี่ยจะดีมาก อ่ะสามวันผ่านไปทำไง นี่ป่องนี้สิบลิตร ตัก ใส่เลย สมมตินะสามวันผ่านไปละ แค่นี้แล้ว รดราด พืชผักต้นไม้ต่างๆ ตามกระถางของเรา ของเรามาทำเยอะ ใส่เข้าไป อันนี้อ่ะดูเหลืองๆนะสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น อันนี้อายุเยอะแล้วนะเนี่ยโสมไทยเนี่ยใส่หน่อย ตัดกิ่งปักชำต่อได้นะ ขยายไปเรื่อยๆโสมไทยนี่กินดีมีประโยชน์บำรุงร่างกายด้วยบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดี นี่ใบเขา เนี่ยเด็ดยอดไปแล้วก็เอาไปผัดน้ำมันหอย เอาไปแกงส้มเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก โอ้ยอย่างแซ่บ เสร็จแล้วแค่นี้ น้ำหมักกากถั่วเหลือง ที่เหลือเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่ ในถังหมักเศษอาหารก็ได้ใช่ป่ะเอาไปทำแบบเราเนี่ยเอาป๋องใหญ่ๆกระเดี๋ยวกันใส่กระมังแบบนี้ก็ได้แล้วก็เติมน้ำให้เต็มๆแล้วก็สามารถรดราดได้เลย หรือเทนี้เสร็จแล้วนี่เทเสร็จแล้วใช่ไหมเอาเลยนะ อืมเทเลย แบบนี้ ในนี้มันจะมีฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่แล้วก็น้ำหมักเศษอาหารอยู่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ต้องเติมอะไรแทบจะไม่ต้องเติม เติมนมเปรี้ยวหรือน้ำตาลทรายแดงเลย เพราะเขามีจุลินทรีย์อยู่แล้ว มีจุลินทรีย์จากฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่แล้วก็จุลินทรีย์น้ำหมักเศษอาหารอยู่แล้วไง แล้วหรือหรือจะเติมอะไรเปล่านู่น หรือจะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปอีกโอ้ยตายแล้วต้นไม้งามคักงามอีหลีงามแท้ๆ แล้วคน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  ถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์น้ำหมักเศษอาหารฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ของเราก็เติมเข้าไปเลย นี่ เราบอกแล้วนะสามารถรดราดได้เลยก็ได้ อ่ะเติมอาหาร นี่ สำหรับคนที่ทำเยอะๆแบบเรา ใส่ไปเลย สามช้อนก็ได้ ถ้ามันมีกลิ่นถ้ามันมีกลิ่นก็ต้องเติมน้ำตาลทรายแดงไปเยอะแสดงว่า อาหารจุลินทรีย์หมดแล้วถ้ามีกลิ่น น้ำตาลทรายแดงนี่แหละมันเป็นอาหารจุลินทรีย์ อ่า คนซะ คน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  แล้วก็ตักรสราดได้เลยเนี่ย แต่ถ้าหมักถ้าหมักไว้สามวันนะพวกจุลินทรีย์ต่างๆมันจะช่วยดึงธาตุอาหารออกมาเต็มไปหมดเลย คนที่ทำปลูกผักสวนครัวแบบปลอดสารจะมีสารพัดวิธีที่ทำน้ำหมักปุ๋ยหมัก อันนี้คือเรื่องจริง พวกเรานี่ไม่ต้องห่วงหรอก สารพัดหาวิธีอ่ะที่จะมาดูแลพืชผักต้นไม้ของเรา โดยที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีฉีดพ่น นะจ๊ะ นะมีอะไรอีกไหม เดือน ต่ำ ดาวตก วิหก ร้อง เหมือนเสียง น้อง ครวญคราม พรำเฉลย สารพี โชยกลิ่น เรนู เชย เหมือนพี่เคย จูบ เก แก้วกันดาร เฮ้ยฝึกกันฝึกกัน หอมระรวย ช่วยชื่น ระรื่น จิต ทวิน คิด ครั้งเมื่อ คณิต ถา สลา สัก ทา นันดร ดวงดอกฟ้า อุ้ยเศร้า ต้องหนี หน้า วงยา มาด้วย กันนะเวิงอ่าว ชายฟัง หน้าที่ นี้ โอ้ยเศร้าอ่ะ น้องช่วยพี่สร้างห้อง หอ สวรรค์ กระท่อม น้อย คอยเตือน เพื่อนผูกพัน ระลึก วัน ฝันสว่าง อนาถ รัก อุ้ย ที่เราร้องจบเพราะเราท่องไว้เยอะไง เออเราซ้อมร้อง เราชอบ มีเดี๋ยวกัน นักร้องชื่ออะไร คือลูกเอื้อนลูกคอเขาเยอะ เราเลยแบบฝึกฝึกฝึกตามเขามั่งไง เราไม่รู้เราใครจะฟังจบไม่จบเราไม่สน <laughs> เราอะ อัดคลิปไป ร้องเพลงไปอะไรแบบนี้มันเป็นการฝึกของเราไปในตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน เอ่อ เพื่อนที่ยังไม่ได้ทำช่องปลูกผักที่ยังไม่ได้คลิปอ่ะที่ยังไม่ได้ทำคลิปอ่ะทำซะนะตอนเนี้ย เราก็มั่นใจว่าอีกไม่นานเศรษฐกิจมันจะแบบพุ่งพุ่งพุ่งลงเหว <laughs> ไม่ใช่สักวันเศรษฐกิจมันต้องดีเซ มันจะมาแบบเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ใช่ไหม เออก็อัดคลิป ลงแบบรัวๆนี่เดี๋ยวก็ต้องอัดมันปูอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องทำคลิปสั้นสลับคลิปยาว นี่เดี๋ยวโสมไทยก็ต้องอัดอีกนะจ๊ะนานเฉาเหวยก็ต้องอัดอีกอัดทำคลิปสั้นไปวนเวียนไปได้เลย อย่างที่บอกเพราะมันอัดคนละครั้ง เดี๋ยวเราจะไปอัดคลิปต่อ แต่ช่วงช่วงแดดยังไม่มีเนี่ยเราจะอัดคลิปแบบ รัวๆไปลงช่องนู้นลงช่องนี้ เพราะว่าแสงเนี่ย แสงมันจะ แสงอาทิตย์แสงสว่าง บางทีแสงแดดมันทำให้ความเขียวของต้นไม้พืชผักของเรามัน drop ลง เออ มันจะ drop ลงไปแต่ที่นี้มันก็จะมีแอปนู่นแอปนี่ให้ถ่ายแล้วมันจะดูเขียวสด แต่เราก็จะใช้แบบถ่ายจากกล้องธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละ เนี่ยถ่ายแบบเนี้ยแต่ เราจะถ่ายแค่ คือถ่ายช่วงที่ไม่มีแสงแดด ลุยทำช่องกันต่อไปไม่ต้องไปสนใจยอดวิวนะถึงแม้ว่าตอนนี้ YouTube มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นี่นั่นของมันเรื่อยเปื่อยเลยตอนนี้ เปลี่ยน จะเปลี่ยนกลับไปกลับมาหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะ เออ อย่างช่องที่ตอนนี้แบบ handle handle ไป handle น่ะคนที่ เอ่อถ้ายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยว YouTube มันก็เปลี่ยนให้เองอะ เปลี่ยน handle handle ก็คือแบบชื่อช่องอย่างเงี้ยแหละ แบบที่คนมันจะค้นหาเราได้จริงๆเราเรามองว่า handle เนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ เราว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนักหรอก คือเวลาเรากดเข้าไปดูเพื่อนๆใช่ป่ะ มันเป็น at sign ของของไอ้ handle น่ะ มันไม่ใช่เป็นชื่อช่องอ่ะ บางทีก็งงงงนะ เฮ้ยนี่มันช่องอะไรวะเนี่ย นี่มันช่องไหนอ่ะ บางทีเราจำโปรไฟล์จำโปรไฟล์ได้ใช่ไหมโปรไฟล์ที่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเราจะจำได้ว่าเป็นเป็นช่องของใครไง ถ้าเป็นหน้าตาเนี้ยเป็นเจ้าของช่องเนี้ยเราจะจะรู้ แต่ทีนี้มันดัน คือเป็นช่องที่แบบว่าใส่ใส่ภาพอะ ใส่ภาพใส่นู่นใส่นี่ โดยที่ไม่ได้เป็นหน้าเจ้าของช่อง เราก็จะงงไงว่าเฮ้ยนี่มันช่องไหนวะเนี่ย นี่มันช่องของใครเนี่ย เราก็ต้องกดเข้าไปดูอีก อ๋อ ปรากฏว่า อ๋อ เป็นช่องนี้เอง เป็นชื่อช่องนี้เอง จะใครจะงงเหมือนเราบ้าง ต้องมันต้องมีคนงงเหมือนเราบ้างแหละ ใช่ป่ะ คือในคอมเมนต์ของพวกเราอ่ะ มันจะบางทีมันก็จะเป็นชื่อช่อง แต่บางทีก็จะเป็น handle พวก at sign ที่เป็น at แล้วก็ชื่อช่องเฉพาะของพวกเราอ่ะ คือเราคิดว่า มันจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะเลยนะ เพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้จริงๆว่าช่องนั้นน่ะ ถ้าไม่ใช่หน้าช่อง หน้าโปรไฟล์ที่เป็นหน้าเจ้าของช่องเราก็จะงงงงวยงวยเผลอๆบางทีเราไม่ได้กดเข้าไปดูด้วยซ้ำ ไม่ได้กดเข้าไปที่ช่อง มันทำให้ เพื่อนๆอาจจะพลาดคลิป ใหม่ๆได้ เรามองแบบนี้นะ พี่ YouTube ได้ยินไหมเนี่ยฮะ พี่ YouTube บ่นอีกแล้วบ่นนะอีนี่บ่นนี่ <laughs> บ่นอีกแล้วบ่น คือพวกเรามันจะต้องแบบคอยสังเกตหลายๆอย่างนะ หลายสิ่งหลายอย่างในการเปลี่ยนแปลงของช่อง YouTube นะ เราจะต้องแบบคอยดูว่ามันเปลี่ยนตรงนู้น เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนั้น มันมีฟีเจอร์ให้มาเล่นใหม่ละ เปลี่ยนหัวข้อใหม่ละ เปลี่ยนอะไรนะ <laughs> เปลี่ยนตำแหน่งจุดวางต่างๆ นู่นนี่นี่นั่นของมันอีกแล้วอะไรเงี้ย มันจะเราจะต้องทำยังไง ต้องตามให้ทันเลยนะเนี่ย และอย่างเทคโนโลยีใหม่ๆ เราก็ต้องตามให้ทัน ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่มีอะไรที่มันแบบว่าพัฒนาโน่นนี่นี่นั่น เราก็ต้องตามให้ทันอยู่ดีอะ ใช่ป่ะ ต้องตามให้ทันเทคโนโลยีอะ ยิ่งพวกคนที่ทำเพจทำช่อง YouTube คือใช้แพลตฟอร์มหากินบนโลกออนไลน์ มันจะตามให้ทันด้วย และตามให้ทันพวกมิจฉาชีพที่มันจะเข้ามาหากินกับพวกเรา อย่างช่องเราแบบแบบช่องน้อยๆอ่ะไม่ต้องกลัวใครมาแฮ็ก แฮ็ก <laughs> ไปเท่านั้นแหละ เฮ้ยแต่ไม่ได้ดิ มันแฮ็กช่องที่แบบเปิดสร้างรายได้แล้ว มันมีเงินเข้าอ่ะ เฮ้ยอย่ามาแฮ็กนะ ยิ่งเงินรายได้เอ่อเหรียญขึ้นน้อยๆอยู่ อืม คือเราจะต้องตามพวกมันให้ทัน ตามมิจฉาชีพเราถึงบอกให้ไปกดติดตามเพจของ พี ซี ที Police ไว้ เพจตำรวจทุกเพจเขาใช้ความรู้ คือหลายคนอาจจะบ่นนะให้แต่ความรู้ทำไมไม่ตามจับเราก็มั่นใจว่าเขาตามจับอยู่นะตามจับแบบเงียบๆอะไรเงี้ย เออปล่อยให้มันแบบตายตายใจไปก่อนแล้วก็รวบตัวทีเดียวเลย เห็นธนาคารไหมธนาคารก็จะมีติดป้ายประกาศไว้ ว่าใครที่ รับเปิดบัญชีม้าผิดกฎหมาย คือพวกรับเปิดบัญชีม้าเนี่ย บางคนนะหลายคนรู้คืออยากได้เงินนะ รับจ้างเนี่ยอยากได้ตังค์ แต่รู้ไหมว่า รู้ไหมว่ามันเสียประวัตินะ เสียประวัติ บัญชีม้า คือเท่ากับสมรู้ร่วมคิดกับพวกมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นมันจะถูกบันทึกในประวัติอาชญากรรม ตราบสิ้นอายุไข ยกเว้นจะมีพวกเจ้าหน้าที่รัฐมันสามารถลบข้อมูลได้ ลบข้อมูลพวกญาติเยิดพี่น้องมาอย่าทำแบบนี้นะบอกตรง อย่าเที่ยวไปทำแบบนี้นะ แบบเคยมีคดีเคยมีคดีความแล้วอยู่ๆว่าอ้าวประวัติไอ้คนนี้มันเคยมีคดีความแล้วประวัติมันหายไปไหนแล้วเกลี้ยงสะอาดมากเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นะอย่าทำแบบนี้นะ เพราะประชาชนคนธรรมดาปกติอย่างพวกเราเนี่ยถ้ามีคดีความแล้วมันก็ต้องอยู่ในประวัติอาชญากรรมอยู่แล้ว แต่พวกข้าราชการ หน่วยงานรัฐ ที่มันสามารถลบข้อมูลได้อย่าทำนะอย่าหาทำนะอย่าให้รู้นะว่าคนไหนที่เคยมีประวัติอาชญากรรมเดี๋ยวเราจะฟ้องนะฟ้องไปฟ้องชูวิทย์นะ <laughs> แต่เราฟ้องชูวิทย์ด้วยเฮ้ยจะบอกให้อย่าทำแบบนั้น อยู่ดีๆเงี้ยเคยมีคดีข่าวเพราะอินเทอร์เน็ตคดีความทุกคดีความมันจะอยู่ในโลกออนไลน์ ไม่สามารถคือเราจะ หาข้อมูลค้นย้อนหลังก็ได้ เราถึงบอกคนที่ทำธุรกิจสีเทาดำ คนที่โกงทุจริตคอร์รัปชัน ทำให้ครอบครัวตัวเองเดือดร้อนด้วยนะ เข้าใจไหม ถ้ารัก ลูกครอบครัวตัวเองอย่าโกงอย่าทุจริตคอร์รัปชันอย่าทำธุรกิจสีเทาดำ อย่าทำ ถ้าบอกว่ารักครอบครัวจริงๆเนี่ยผมทำเพื่อครอบครัวไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง แล้วมันส่งผลกระทบไปที่ครอบครัว ตอนนี้อาจจะยังไม่เจอตำรวจอาจจะยังไม่เจอ แต่อีกไม่นานเขาก็เจอเพราะมันมีการทำธุรกรรมที่ผิดปกติ ใช่เปล่ามันมีการทำธุรกรรมที่ผิดปกติ มึงทำงานอะไรอยู่ดีๆมึงรวยเร็วมาก ใช่ป่ะอยู่ดีๆไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อของแบรนด์เนมซื้อนาฬิกาหรู ซื้อคอนโดซื้อที่ดิน ด้วยเงินสดน่ะ มึงทำอะไร รวยเร็วมากทั้งทั้งที่ทำงานได้เงินเดือนไม่กี่หมื่นเงี้ย แล้วไปเอาเงินมาจากไหนไปเอามาจากไหน แล้วแบบสะสมนาฬิกาหรูงี้สะสมกระเป๋าแบรนด์เนมงี้ เขาก็ตรวจสอบเจออยู่ดี ไม่ว่าจะใส่ชื่อของใครก็แล้วแต่ เพียงแต่รอเวลาเท่านั้นเองอย่าหาทำเพราะ มันไปเดือดร้อนครอบครัว ของตัวเอง เห็นไหมเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายอู้ใช้ชีวิตหรูหรามากเลยพอวัน รุ่งขึ้นเป็นนักโทษหญิงและนักโทษชายอ่ะ อย่าหาทำนะ เราก็แพร่มของเราไปเรื่อยแล้วเราไม่สนใจด้วยว่าใครจะฟังจบ ชีวิตพวกเราเนี่ยทำมาหากินแบบนี้สุจริตเนี่ยหาหากินแบบสุจริตได้เงินมาแบบว่าบริสุทธิ์มากเลยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยชี้หอเลย เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเหมือนทำช่อง YouTube น่ะกว่าเหรียญมันจะขึ้นนะกว่าจะได้เดือนเดือนกว่าจะได้เงินเงี้ย เราจะต้องมานั่งอัดคลิปทุกวัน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 โน่นนี่นี่นั่น เพื่อที่จะให้มีเหรียญเข้าในคลิปของวิดีโอของเรา เพราะพวกเราเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเราจำเป็นจะต้องขยันลงคลิปเพื่อที่จะให้เหรียญมันขึ้นมา ใครที่ทำคลิปลงคลิปบ่อยๆ นั่นแหละ เหรียญมันจะก็สะสมสะสมเข้าไปในคลิปของพวกเรา เข้าใจใช่ไหม คนที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วอย่าท้อนะถึงแม้เหรียญมันจะขึ้นน้อยแต่อย่าท้อให้เราลงคลิป ไปเรื่อยๆเพื่อที่เป็นการสะสมเหรียญ เข้าใจไหมเหมือนเป็นการออมเงินน่ะเนี่ยพวกเราออมเงินอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยที่เราถ่ายคลิปเนี่ยเรากำลังออมเงิน แล้วก็แบ่งปันข้อมูลต่างๆประสบการณ์ของเราในการปลูกพืชผักสวนครัวให้กับเด็กรุ่นใหม่มือใหม่หัดปลูกหรือ คนที่แบบเกษียณแล้ว อยากปลูกต้นไม้ ทำนู่นทำนี่ ทำที่เราถนัดเราชอบอยากปลูกนู่นปลูก เอาเลยลงเลยลงคลิปเลย แล้วเราก็จะได้แบ่งปันกันเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมะยมเนี่ยมีใครรู้บ้างหลายคนยังไม่รู้เลยว่าตัดยอดปักชำได้ เห็นไหมเนี่ยอย่างต้นเนี้ยมะยมต้นเนี้ย ที่สูงสูงมาเนี่ยจากกิ่งเล็กๆอ่ะเห็นป่ะลำต้นโตแล้ว แค่เด็ดยอดมาแล้วปักทิ่มลงดิน เนี่ยดินไม่เป็นกรดเป็นด่างอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย ทิ่มลงดินเนี่ยหลายคนยังไม่รู้เลยว่ายอดมะยมอย่างเงี้ยปักชำติด เห็นป่ะเราก็ทำคลิปให้พวกเขาดู รุ่นใหม่ เดี๋ยวเขาจะมาดูเองอ่ะ พวกเรานะทำไปเรื่อยๆลงคลิปไปแบบรัวๆคลิปสั้นสลับคลิปยาว แล้วจะมีคนมาเจอเราเอง ถ้าเราไม่ไปแลกซับยิ่งดีเลย เพราะการแลกซับมันผิดกฎ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยพวกเราเน่ะทำให้ได้ขยันลงคลิป คอนเทนต์เจาะกลุ่มเนี่ยดีเหมือนคอนเจาะกลุ่มอย่างคนที่มีมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินี่ถือเป็นเจาะกลุ่มนะ เออถ้าช่องโตเมื่อไหร่ มีคนเห็นเยอะเมื่อเมื่อไหร่นะกลุ่มคนที่เขาอยากมีแฟนเป็นฝรั่งอยากมีแฟนเป็นคนต่างชาติอยากอยู่ต่างประเทศ นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็จะแชร์ไป แชร์แชร์ช่วยแชร์กันเขาเป็นกลุ่มของเขาเหมือนช่องกินโชว์ช่องทำอาหาร นั่นแหละก็เป็นช่องเจาะกลุ่มช่องอาชีพต่างๆก็เป็นช่องเจาะกลุ่มใครถนัดทำอะไรก็เป็นกลุ่มอาชีพช่างแต่งหน้าช่างทำผม เห็นป่ะ พวกเกษตรต่างๆ เลี้ยงปงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกนู่นปลูกนี่ ปลูกแต่ละชนิดชนิดมันก็เป็นช่องเจาะกลุ่มปลูกทุเรียนดูแลทุเรียนยังไงปลูกมะม่วงปลูกผลไม้นู่นนี่นี่นั่น มันก็เป็นช่องเจาะกลุ่ม เพราะฉะนั้นการทำช่องเจาะกลุ่มมาดีอย่าทำแบบไลฟ์สไตล์เลย ก็ดูช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel เนี่ยอยู่ไงมันก็อยู่งั้นแหละ ตอนนี้ก็ลงแต่คลิปสั้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนมีชื่อเสียง ไม่ใช่เลย เราอยากดังอยากปังก็ต้องอัดโฆษณาโปรโมทช่องมีวิธีโปรโมทช่อง ใช่ไหม แล้ว คนที่ มีชื่อเสียง เขาก็ช่วยดันกันดันได้เดี๋ยวญาติพี่น้องของเขาอะสมมติเรามีมีมีญาติพี่น้องเป็นดาราดาราดังมากเลย เขาสามารถช่วยดันช่องเราได้ไหมเราเป็นสมมติเราเป็นญาติเขานะ เขาก็ช่วยดันช่องให้เราได้ ช่องไหนที่เป็นช่องใหญ่ๆช่องโตก็ช่วยดันอีกช่องเล็กให้ได้ ทำให้ช่องนั้นโตขึ้นภายในเวลารวดเร็วได้ เนี่ยมันจะต้องมีแบบมีช่องช่วยดัน เข้าใจใช่ไหม ถ้าเข้าใจแล้ว ถ้ารู้ว่าเราไม่ใช่ดาราไม่มีคนช่วยดัน ไม่มีช่องไหนช่วยดัน เราก็ทำช่องเจาะกลุ่ม ชอบปลูกไม้มงคลใช่ไหมชอบปลูกกุหลาบใช่ไหมมีตั้งหลากหลายสายพันธุ์ ไม้มงคลก็มีตั้งหลากหลายสายพันธุ์ ดอกไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์แคคตัสก็มีหลากหลายสายพันธุ์ เนี่ยแหละทำช่องเจาะกลุ่มที่เราชอบเราถนัดแล้วก็เอามาแชร์กัน ไม่ยาก วิขอดูหน่อย เฮ้ย อันนั้นแน่พริกขี้หนูที่โรยไว้ขึ้นมาแล้วเต็มไปเลยอ้าวมีชมจันทร์มาอีก เนี่ยจริงๆไอเหมียวอะเราเอาดินมากรบนะ คือเหมียวเข้ามานี่ไง เขามานั่งตอนที่เราโรยพริกไปใหม่ๆไง เนี่ยหยิบมาแล้วก็มาเลยโรยเห็นเปล่าแกะมาเลยเนี่ยพริกพริกขี้หนูเนี่ยนี่ เนี่ยแกะโรยไม่ยากบอกแล้วว่าเมล็ดพันธุ์ไหนที่เขา ที่เขาแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเอง เราไม่ต้องไปบ่มไปไปอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยทำแบบเนี้ยทำแบบเราเนี่ยแหละ ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างเกินไปเดี๋ยวก็งอก เข้าใจใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ยเอาเก็บเก็บเนี่ยดูขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย นี่ก็เหมือนกันนี่ก็ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้ว อันนี้ต้นที่เป็นที่เป็นต้นที่ตัดปักชำพริกตัดปักชำได้นะจ๊ะทุกคน นี่เนี่ยอ่ะเนี่ย เห็นป่ะเดี๋ยวก็ไอ้นี่เดี๋ยวมันก็งอกเนี่ยงอกมาเต็มเลย ป้าป้าป้าทำอะไร เออเครื่องเครื่องเออนี่นี่ ป้าป้าเอารถไปซ่อมเออเอารถเออรถไปไปทำ นี่นี่เอารถไปทำดีเลยเสียงโอเคเลยใช้ได้ Good morning ก่อน
Good morning.
โอเค ไปนะ เดี๋ยวเราไปอัดต่อนี่ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ไปกดติดตามได้ ไปเลยเด้อ แค่นี้นะ